EP 3 ของทริป POHANG และปูซานนี้เรามาอยู่กันที่เมืองปูซานแล้วค่ะ วันนี้เราจะไปทั้งเที่ยวธรรมชาติและเที่ยวในตัวเมืองปูซานกัน รวมถึงเราจะพาทุกคนไปกินของอร่อย เป็นเมนูท้องถิ่นที่มีต้นกำเนิดมาจากปูซานนี้เอง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันใน EP นี้เลยค่ะ ข้าวเช้าของเรามาแล้วนี่เราเลือกเป็นเซตหมูบูโกกิ แล้วก็แม่กินโจ๊กเป่าฮื้อนะ หน้าตาไม่เหมือนที่กินที่ POHANG เลย แต่ว่าดูน่ากินกว่าไหม ข้าวเช้าเขาให้เยอะมาก นี่ดูไซส์จานดิ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง nutsfoodjourney เมื่อกี้เรานั่งบัสมาจากโรงแรมนะ ประมาณ 1 ชั่วโมง ก็มาถึงที่นี่ที่เที่ยวแรกของเราในวันนี้ก็คือ Oryukdo Skywalk แล้วก็เดินแค่นิดเดียวเนี่ย อยู่ข้างหน้าแล้วเดี๋ยวเราให้ดูมันจะมี Information Center แล้วเดินจากป้ายรถบัสมานิดเดียวก็ถึงทางเข้า Oryukdo Skywalk แล้วเห็นไหม มันจะมี Information Center ตรงนี้ แล้วก็มี Rooftop มั้ง แล้วตัว Skywalk น่าจะต้องเดินไปอีกอะยังไม่เห็นน่าจะอยู่ทางนู้น นี่แล้วทางขวาก็เป็นวิวทะเลแล้วเห็นเกาะสองเกาะนั่นไหม หลังจากที่เราอยู่ POHANG มา 4 วันนะ ฟ้าเปิดแดดแรงทุกวันเลย วันนี้ก็กลายเป็นวันฟ้าครึ้มแล้วเนี่ย ดูดิฝนเหมือนจะเริ่มตกนิดหน่อยนะ เป็นวันฟ้าครึ้มที่ปูซานไปเดี๋ยวเราเดินข้ามไปฝั่งนู้นกัน นี่เราเข้ามาตรง Information Center นะ เขาทำเป็นกระจกบานใหญ่ แล้วก็มีกล้องส่องทางไกลให้ดูด้วยนะ ดูฟรีด้วยนะเนี่ย วิวสวยมาก นี่ กล้องส่องทางไกล
อันนี้เราจะเดินไป
Oryukdo Skywalk ต้องเดินขึ้นไปทางนี้ จากตัวคาเฟ่กับ Information Center ที่เราเข้าไปดูเมื่อกี้นะ แล้วเราก็แวะเข้าห้องน้ำด้วยนะ แล้วก็เนี่ย Skywalk ก็เดินมาทางนี้ นี่ขึ้นไปอีกนิดนึง ไปกัน Temporary closing due to rain Skywalk โอ้แต่คนก็ไม่รู้เยอะนะ คนก็มา นี่ดูดิคนเกาหลีเองเขาก็เดินมาเพียบเลย เราก็มาดูวิวตรงนี้แทนก็ได้ ไม่ต้องเดินสกายวอล์ก นี่นะสกายวอล์กมันยื่นไปประมาณนี้ เล็กกว่าที่ซงโดอีก แต่ก็ดูน่าจะสวยนะถ้าเดินไปเพราะว่าเป็นพื้นกระจก เสียดายวันนี้ฝนตกนะ
ฝนตกฝอยๆเอง
ฝั่งตรงข้ามของสกายวอล์กดูดิมีอพาร์ตเมนต์โหเป็นสิบสิบตึกเลยอะแล้วฝั่งขวานั่นน่าจะเป็นเส้น trail ตามธรรมชาตินะ ดูดิมันมีทางแบบ เนี่ยที่เขาสร้างเป็นทางไม้ เลียบไปกับทะเล ก็ไป trail ได้นะสำหรับสาย trail นี้มันมีทางเดินลงไปนะ แล้วก็ดูดิมีคนไปอยู่ตรงนู้นด้วยอะตรงหิน
หายไปไหนแล้ว
ซูม นั่นเขายังอยู่แต่เขาใส่เสื้อสีดำ
ก็นั่นแหละ
เห็นไหมเขาก้มลงเอาของ
อ๋อเห็นละ นี่มันมีทางเดินไปถึงตรงนั้นเลยนะ
ใช่
เขาปักไอ้นี่อะไรกั้นรั้ว
วิวสวยนะตรงเนี้ย
ให้คนเดิน
เนี่ยเห็นวิวเกาะสองเกาะนี้ เขามี information center อีกจุดหนึ่งอะเมื่อกี้ที่เราเข้าไปอะเป็นชั้น2ใช่ไหม อันนี้เป็นชั้นล่าง มีที่นั่งด้วย แล้วก็ให้นั่งชมวิว ดีเนอะเขาทำดีอะ แล้วชั้น2เป็นคาเฟ่ ตอนนี้เรามานั่งพักอยู่ริมทะเลนะตรงนี้ ก็นั่งพักชมวิวแป๊บหนึ่ง เพราะว่าวันนี้อยู่ดีฝนมันตกตอนแรกอะว่าจะไปกวางอันลีต่อ แต่ว่าฝนตกก็คงไม่เหมาะที่จะไปชายหาดมั้ง ก็เลยเดี๋ยวกะว่าจะ ไป Seomyeon ต่อแทนนะ แต่ว่านี่ก็เลยนั่งเล่นแป๊บหนึ่ง เพราะว่าเพิ่ง 11:20 เอง ไอ้เส้น trail ตรงนั้นก็มีคนเดินขึ้นไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เห็นปะ เนี่ยเห็นมีคนเดินขึ้นไปตลอดเลย มีใครสาย trail นะ ขึ้นไปตรงนี้ได้ มันเป็น Sunrise Park Trail ก็จะเลียบทะเลที่เห็นเมื่อกี้ตามภูเขา ส่วนเราไม่ใช่สาย trail นะ เพราะฉะนั้นเราจะไปจุดหมายต่อไปแล้ว บ๊ายบาย ที่ Olive Young นะเขามีทำ personal color แบบง่ายๆนะ โดยใช้จอ ก็คือเอาหน้าเราเทียบกับจอแล้วเขาก็ให้เอาการ์ดอันเนี้ย คือวางไว้ข้างๆหน้าตอนแรกอะเสร็จแล้วมันก็จะมีคำถามนิดหน่อยนะ ถามเกี่ยวกับเรื่องสีที่เราแต่งหน้าอะไรเงี้ย แล้วก็สุดท้ายก็จะมีนี่เป็น personal color 12 สีนะทั้งหมด ตะกี้เรามาลองทำ personal color กับเครื่องนะ นี่คือมันมีเครื่องตรงนี้ที่ Olive Young ลายมาเป็นอันนี้นะ สีน่ารักดี Summer Milk
เจอปะ
Underground Shopping Center
เพราะว่ามันไอ้นี่
เราเดินเล่นที่ตรงซอมยอน Underground Shopping แล้วนะ ได้ของติดไม้ติดมือมานิดหน่อยตอนนี้ เรากำลังจะเดินไปห้างลอตเต้ เดี๋ยวไปนั่งพักแล้วจะได้เข้าห้องน้ำซะหน่อยนะ มันมีทางเชื่อมจากใต้ดินเข้าห้างได้เลย โดยไม่ต้องออกไปข้างนอก ก็คือเป็นห้างลอตเต้สาขาซอมยอนโหยแต่ว่า Underground เขาใหญ่มากนะ เพราะว่าสถานีซอมยอนอ่ะ มันเป็นสถานีที่ตัดกันสองสายระหว่างสายสีเขียวกับสายสีส้ม ก็คือทางช้อปปิ้งแบบยาวมาก แล้วก็ของขายเยอะดี ข้างบนอ่ะ ก็เขาบอกว่าจริงๆ ข้างบนก็คึกคักแต่วันนี้ฝนตกเราเลยเลือกเดินข้างล่างเนาะแล้วเดี๋ยวเราเข้าห้างไปพักกัน แล้วเราก็ซื้อโชว์สิ นี่ ซื้อขนมวอลนัทมา เดี๋ยวจะไปนั่งพักกินถึงแล้ว Lotte Department Store ก็ได้ไป เอ๊ะ สถานีนี้คุ้นๆ เหมือนเราเคยมาเปลี่ยนสายแล้วเราเคยมาเดินตรงนี้เลยอะที่มันมีน้ำตกข้างหน้า ตอนนี้เราก็มานั่งพักอยู่ที่คาเฟ่น็อตนะในห้างลอตเต้สาขาซอมยอน นี่เราก็สั่งแล้วเรียบร้อย นี่เป็นโดนัทครีมพิสตาชิโอ ก็แม่สั่งมัทฉะลาเต้นะแล้วเราสั่งเลมอนเนดแต่เราก็นั่งพักซะหน่อยนะ เพราะว่าเดินเล่นช้อปปิ้งกันมาแบบ2 ชั่วโมง ยังไม่ได้นั่งพักเลย ก็มานั่งชิลๆที่คาเฟ่นะก่อนไปเดินเล่นต่อกัน ขนมวอลนัทที่ซื้อมาเมื่อกี้
แต่เขาใส่ถั่วนะ
อันนี้นะคือทางกลับออกไปใต้ดิน อยู่ชั้น B2 เดี๋ยวเราก็จะออกไปเดินเล่นข้างนอกแล้วย่านซอมยอนข้างนอก เดี๋ยวไปออกทางออก2นะ เมื่อกี้ที่ดูแมปมา ก็จะเป็นถนน shopping street ข้างบนของเขาไปกัน อันนี้คือหน้าห้างมีน้ำตกสไตล์กรีก อยู่ แล้วก็มีที่นั่งด้วยนะ นี่ แล้วก็โซน underground ที่เชื่อมกับห้าง ทำไม Uniqlo มาอยู่ underground แล้ว อันนี้ เฮ้ยทำไมมันเหลือแค่เนี้ย
ใช่ร้านนี้หรอมีแต่อาจุมมานี่ไม่เห็นมีรูป
ตกกระจาย นี่ไง
ก็ร้านเดียวกันเหรอ
เออ ก็ชื่อเหมือนกัน เดี๋ยวนะไปถามเพื่อนห้องนี้ดีกว่า มาแล้วเร็วมาก
เขากินไอ้นี่ด้วย ค่าเครื่องเคียง
อืม อ๋อ ข้าวสอง
เขาเลยทำให้เรามากินอยู่โต๊ะเดียวจำได้ปะ
จำได้ รอบที่แล้วอะ ฮัลโหล ตอนนี้เรานั่งรถใต้ดินนะกลับจากสถานีซอมยอนมาลงที่จากาซี่แถวที่พักเราเพื่อมากินร้าน Gaemijib ที่เราอ่ะเคยกินตอนที่มาปูซานรอบที่แล้วนะแล้วก็ติดใจมากเลยวันนี้ก็กลับมากินที่ร้านเดิมเพราะว่าร้านเนี้ยคือจริงๆ Gaemijib แบบมีหลายสาขาแต่ว่าสาขาเนี้ยเป็นสาขา original นะเป็นสาขาแรกเราก็เลยกลับมากินที่สาขานี้ดีกว่าเพราะว่ารอบที่แล้วเราก็มากินที่สาขานี้แหละที่เราติดใจคือมันจะเป็นเมนูที่ชื่อว่า Nakgopsae นะมาจากคำว่านักจีที่แปลว่าปลาหมึกแล้วก็กบจังที่แปลว่าไส้แล้วก็แซอูที่แปลว่ากุ้งก็คือเป็นเมนูที่มีส่วนผสม3อย่างนะปลาหมึกไส้แล้วก็กุ้งแล้วก็เอามาผัดกับซอสตอนเนี้ยเราก็สั่งเรียบร้อยแล้วแล้วก็ กำลังน่ากินมากนี่ให้ดู สดๆ มีหมึกไส้กุ้งแล้วก็เขาก็ใส่วุ้นเส้นด้วยนะกับใส่ผักต่างๆ นี่คุณป้าเขามาช่วยทำให้พวกเรา มีไส้
อุ้ย
ก็คุณป้านะเขาบอกให้เอาสาหร่ายหมักกุยช่ายแล้วก็ถั่วงอกอะมาคลุกกับข้าว แต่ว่าเราไม่ชอบกินถั่วงอกนะเราเลยใส่แค่สาหร่ายกับใบกุยช่ายแล้วก็มาคลุกกับข้าว ก็เลยแบบดูกลายเป็นข้าวปั้นเลยอะน่ากินดีนี่โชว์ นี่คือไส้
แบบนั้น
อร่อยมาก มันเลือกระดับความเผ็ดได้ด้วยนะว่าเอาปกติหรือว่าเผ็ดมากหรือว่าเผ็ดน้อย อันนี้เราเลือกเผ็ดปกติ อร่อยมาก ใครมาเที่ยวปูซานนะแนะนำให้กินเมนูนี้ เพราะว่าเป็นเมนูที่มีต้นกำเนิดจากปูซานนี้เอง มาลองกินกันดูนะ
เหรอใช่มันก็มะม่วงใช่มากกว่า
เรากินข้าวเสร็จแล้วเราก็ออกมาเดินเล่นตรงนัมโปดงนะที่เป็นแบบ เหมือนกับเนี่ย แบบเมื่อคืน เป็นสตรีทฟู้ดแบบเมื่อคืนที่เรามากินโฮตอกกัน แต่เมื่อกี้อิ่มมากละตอนแรกที่ว่าวันนี้จะลองโฮตอกอีกเจ้าหนึ่งก็เลยเดี๋ยวไว้วันอื่นดีกว่า เพราะเรายังอยู่กันที่นี่กันอีกหลายคืน วันนี้ก็ฝนก็ยังตกอยู่นะ ตกตั้งแต่เที่ยงยาวๆมาถึงกลางคืนเลยเนี่ย มืดแล้วฝนก็ยังตก แล้วก็มาเดินเล่นต่อกันนะย่านนี้
เราไปเดิน เอ้ยไม่มีแต่ร้านอาหาร โอ้นี่เขาหั่น นี่
เออ
คนก็ข้างในก็เยอะ
เนี่ยเหรอ โซนนี้มี hawker เต็มเลยทุกคนเดินมาถึงตรงไหนก็ไม่รู้นะ มี hawker เต็มเลยเนี่ยเรียงยาวตามถนนเลยเนี่ย ตามตลอดซอย โหขนาดวันนี้ฝนตกเขาก็ยังตั้งกันนะแล้วเขาก็เอาผ้าใบมาคลุม ก็มีคนกินเยอะเหมือนกันเนี่ย คนก็นั่งกินอยู่ใต้ผ้าใบอย่างนี้เลย ขนาดวันนี้เป็นวันจันทร์นะเนี่ยยังคึกคักมาก
จบไปแล้วกับวันฝนพรำในปูซาน บอกเลยว่าอีก 5 วันที่เหลือในทริปนี้พวกเราจะไม่เจอฝนกันแล้วค่ะ จะได้เที่ยวธรรมชาติกันแบบเต็มอิ่มเลย วันรุ่งขึ้นเราจะไปทานข้าวกับเพื่อนคนเกาหลี เป็นเมนู local ที่เพื่อนอยากแนะนำ จากนั้นจะไปเช็คอิน2ที่เที่ยวในปูซาน ที่เรียกว่าค่อนข้าง unseen สำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเลย แล้วไปเที่ยวด้วยกันต่อใน EP หน้านะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยค่ะ